Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, I'm calling your name. Allah, I call you, I need you.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสายสืบสุขภาพครับพบกับผมไพโรจน์อยู่เป็นสุขเป็นประจำทุกเย็นวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม TMTV ครับท่านผู้ชมครับเคยถามตัวเองบ้างไหมครับว่าการดูแลรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงนั้นมีอยู่กี่วิธีด้วยกันหลายคนอาจจะบอกว่าการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่การรักษาพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตให้ถูกสุขลักษณะถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีเลยทีเดียวแต่ยังมีหลายๆคนนะครับที่ยังมองข้ามอีกหนึ่งวิธีในการดูแลสุขภาพนั่นก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีครับวันนี้จะไปคุยกับคุณหมอเรื่องความสำคัญของการตรวจสุขภาพประจำปีว่าการตรวจสุขภาพประจำปีนั้นช่วยทำให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงไหมและเป็นการคัดกรองหรือว่ากลั่นกรองเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบร่างกายของเราเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเรานั้นมีความจำเป็นที่จะต้องรับประทานยาดูแลหรือว่าหาหมอเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นหรือเปล่ารายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปพบกับคุณหมอที่ผมนัดไว้พร้อมๆกันเลยครับ
ช่วง สายสืบสรรหา
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณหมอนะครับที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลการตรวจสุขภาพประจำปีคุณหมอเป็นอายุรแพทย์นะครับนายแพทย์ปกรณ์ฮุเซนครับอัสสลามุอะลัยกุมครับคุณหมอครับ
อะลัยกุมุสสลาม
ครับยินดีที่คุณหมอสละเวลามาพูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านในช่วงของสายสืบสุขภาพวันนี้นะครับคุณหมอครับวันนี้ประเด็นที่จะคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านคือเรื่องของการตรวจสุขภาพ
ครับ ครับผม
คือเรื่องของการตรวจสุขภาพเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่จะใช้ในการดูแลป้องกันสุขภาพของ ท่านผู้ชมหรือว่าบุคคลทั่วๆไป ว่าตัวเองป่วยไหมหรือว่าถ้าป่วยจะได้รักษาตัวได้ถูกต้อง
ครับ
อยากให้คุณหมอพูดถึงการตรวจสุขภาพประจำปีว่า มีประโยชน์อย่างไรในการตรวจสุขภาพประจำปีครับคุณหมอครับ
ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนว่าการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย
ครับ
เรากระทำในทุกๆคนที่มีความเสี่ยงนะฮะ
อ๋อครับ
โดยความเสี่ยงเนี้ยมันก็จะมาในช่วงที่อายุที่เราอายุมากขึ้นนะครับนะโดยส่วนมากเนี่ยก็คือจะส่วนมากเราจะตรวจสุขภาพในคนไข้ที่อายุมากกว่า
ครับครับ
40 ปีขึ้นไปนะครับนะเพราะว่า
อ๋อครับครับ
กลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของไขมันแล้วก็เรื่องของความดันและก็เบาหวานอาจจะมาตรงนี้นะฮะ
ครับ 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 ครับ
โดยมากเราจะเริ่มที่ตรง 40 ปี แต่ว่าไม่จำเป็นทุกรายต้อง
ครับ
40 ปี
ต่ำกว่า40ก็ได้
ต่ำกว่า 40 ปีก็ได้นะครับ
ครับ
ในบางรายที่มีประวัติในครอบครัวที่เป็นโรคนี้อยู่แล้วนะฮะก็จะมีความเสี่ยงหรือบุคคลที่มีสภาพอ้วนลงพุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะ
อ๋อครับ อย่างผมนี่ไม่ใช่ใช่ไหมคุณหมอครับ
มันก็อาจจะเป็นได้เร็วกว่านั้นก็ได้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ทีนี้ในส่วนของการตรวจสุขภาพพื้นฐานนะครับคุณหมอครับจะมีการตรวจอะไรบ้างเพื่อที่จะหาในเรื่องของอาการที่อาจจะมีการป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้อยู่ ครับผม
ครับ โดยส่วนมากเนี่ยในการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเราจะ
ครับ
ดูหลักๆเลยนะฮะก็คือหนึ่งก็คือระบบ
ครับ
หลอดเลือดและหัวใจ
อ๋อครับ
นะครับนะ สองก็คือเรื่องของมะเร็งนะครับนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสาเหตุการตายของประชากรไทย
มะเร็งครับ คนไทย ครับ
นะครับในอันดับต้นๆเลยนะครับนะแล้วก็ส่วนที่3เรื่องความดันเบาหวานอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับอันนี้ในการตรวจเขาใช้ในการเจาะเลือด ตรวจอันนี้แล้วก็ฟังผลแล้วก็เข้าไปพบคุณหมอเพื่อวินิจฉัยผลต่างๆออกมาตรงนั้นแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ โดยการตรวจสุขภาพเนี่ยฮะโดยมากเนี่ยก็จะมีได้หลายวิธีนะฮะแต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเช็คเลือดนะครับนะโดยคนไข้เนี่ยก็จะต้อง
ครับ ครับ
อดน้ำอดข้าวนะฮะมาเจาะเลือดนะครับโดยประมาณก็
ครับ ครับ
8-12 ชั่วโมง
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการเอ็กซเรย์การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะทำมีอัลตราซาวด์บ้างอะไรเงี้ยในบางรายนะครับที่สงสัย
อ๋อครับ ผมสังเกตเห็นหลายๆคนที่ไม่เคยได้ตรวจสุขภาพประจำปีเลย
ครับ
มีเหตุผลหลักๆอยู่ไม่กี่เหตุผลคุณหมอครับที่มีการพูดคุยกันส่วนใหญ่ก็คือไม่ยากไม่กล้าไปตรวจ กลัวตรวจแล้วเจอโรค
อ๋อ
ก็เลยไม่ตรวจดีกว่าอยากให้คุณหมออธิบายว่ามันแตกต่างกันอย่างไรระหว่างไม่ตรวจเลยกับตรวจทุกปีถ้าเจอโรคจะได้รักษาได้ง่ายกว่าหรือเปล่ายังไงครับคุณหมอครับ
คืออยากจะทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่าการตรวจสุขภาพไม่น่ากลัวอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเรามีโรคนั้นจริงๆนะฮะแล้วเราสามารถรู้ได้ไวนะฮะ
ครับ ครับ
การรักษาในปัจจุบันนี้มันเจริญก้าวหน้าแล้วนะฮะ
ครับ
ในบางโรคเนี่ยรักษาแล้วอาจจะเหมือนกลับมาเป็นเหมือนคนปกติได้เลยนะครับ
อ๋อครับครับ
นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้เราไม่รักษาโรคตัวนั้นเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทรุดลงอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็จะทำให้มีปัญหาเรื้อรังตามมาได้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
อาจจะเคยเจอคนไข้ที่มาด้วยเรื่องของหลอดเลือดในสมองตีบหรือโรคหัวใจเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เกิดจากการที่เขาไม่ได้รู้ว่าเขามีโรคประจำตัวเขามาก่อนอย่างเช่นความดันหรือเบาหวานเนี่ยนะฮะหรือไขมันในหลอดเลือดที่ไปเกาะตรงนั้นนะฮะ
อืม ครับ ครับ
เลยทำให้เกิดเรื่องที่อันตรายเหล่านี้ก็ตามมาได้นะฮะ
พูดถึงเรื่องของการตรวจสุขภาพแล้วดูเหมือนว่ามีความจำเป็นไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
การที่รอให้โรคเป็นแล้วให้มีอาการก่อนแล้วไปตรวจอาจจะทำให้การดูแลรักษาตัวนั้นอาจจะสายเกินไปก็ได้ทีนี้ในส่วนของคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วคุณหมอครับ
ครับ
ก่อนจะไปตรวจในแต่ละครั้งเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคุณหมอ
คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะฮะก็คืออาจจะเป็นโรคหนึ่งก็ที่เจอบ่อยๆเลยก็คือเรื่องเบาหวานนะฮะ
ครับ ครับ
ความดันพวกนี้นะฮะโรคเบสิกเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
โดยมาก ทุกรายที่มาตรวจเนี่ยจะต้องงดข้าวงดน้ำ8-12
ครับ
ชั่วโมงอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับนะแต่ที่เราพูดว่างดข้าวงดน้ำเนี่ยน้ำเราอนุโลมให้กินน้ำเปล่าได้นะ
อ๋อครับครับ อ๋อดื่มน้ำได้
น้ำเปล่านะ
ครับ
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
นะครับนอนหลับให้เพียงพอเพราะการที่นอนหลับมาน้อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเรื่องของความดันที่สูง
ความดันครับ
มากกว่าปกติก็ได้นะครับนะฮะแล้วก็ควรมาเจาะเลือดแต่เช้าเพื่อลดการอดอาหารที่นานเกินไป
ครับ อืมครับ
เนื่องจากอาจจะเพลียได้ตรงนี้นะ
ครับทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตเลยคุณหมอครับ
ครับ
พี่น้องมุสลิมคุณหมอก็คงจะทราบดีว่าสัปดาห์หนึ่งก็ต้องมีกินบุญอย่างน้อยละครั้งหนึ่ง
ครับ
มีงานแต่งงานบ้านและงานนู่นงานนี่เต็มไปหมดเลยและอาหารแต่ละ ประเภทของพี่น้องมุสลิมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก่อโรคทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นมัสมั่นดันจาแกงเขียวหวานอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยคุณหมอจะแนะนำพี่น้องมุสลิมอย่างไรบ้างในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหาร
คือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยชีวิต
ครับ
คนปัจจุบันเนี่ยอยู่ในเมืองนะฮะ
ครับ
อาหารที่เราทานกันมาเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะทำงานหนัก
ครับ
นะครับ มุสลิมเราในสมัยก่อนอาจจะต้องทานเยอะ
อื
ทานอาหารกลุ่มนี้
มเป็นเกษตรกร
ใช่
ง่ายๆงั้นนะครับ
ทำงานหนัก
ครับ
ใช้พลังงานออกไปเนี่ย
ครับ
เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมุสลิมทานอย่างนั้นไม่มีปัญหา
อ๋อครับครับ
นะครับแต่ในปัจจุบันนี้ชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปนะฮะเราทานเข้าไปขนาดนั้นเนี่ยแล้วเราใช้น้อยนะฮะมันก็จะสะสมในร่างกายแล้วเกิดเป็นโรคได้แล้วพวกนี้จะเสี่ยงต่อโรคเบาหวานนะฮะแล้วก็โรคไขมันโลหิตสูงได้นะครับนะดังนั้นทานแล้วก็ควรทานแต่พอดีนะครับทานผักและผลไม้มากขึ้นนะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและงดพวกแป้งและไขมัน
ครับ ครับ กลายเป็นโรคได้ อ๋อ ครับ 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 อ๋อแต่เลี่ยงยากนะคุณหมอครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นกรรมการมัสยิดเป็นกรรมการ ประจำจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านพี่น้องเชิญไปก็ต้องไป ไปแล้วอาหารก็อย่างเงี้ยประเภทเหมือนกันเกือบทุกงานเลย ถ้ากินแล้วจะทำยังไงให้เกิดโรคได้น้อยหรือว่าไม่เกิดโรคฮะแต่จำเป็นต้องกินนะเพราะว่าถ้าไม่กินเดี๋ยวเจ้าภาพบอกว่าไม่ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอครับ
ถ้าจะกินแบบอย่างนั้นนะครับก็ต้องรู้ก่อนว่าอาหารตัวไหนที่เกิดโทษกับเรามากที่สุดนะครับอย่างแรกที่หมออยากจะให้เลี่ยงก็คือเรื่องของน้ำแกงที่เป็นกะทินั่นนะครับ
ครับ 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 น้ำแกงกะทิ
เราก็กินเนื้อได้กินที่ส่วนที่เป็นเนื้อ
อ๋อ คือตักแล้วเอาน้ำออกเอาแต่เนื้อมากินอย่างเดียว
ใช่กินแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากกินเยอะๆเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ลดปริมาณข้าวลงนะครับและทานกับเยอะๆเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
อาหารก็จะน้อยลง
ในส่วนของหวานนะครับคุณหมอครับหลังจากมัสมั่นดันจาอาหารหลักเรียบร้อยแล้วก็จะตามมาด้วยกับทองหยอดฝอยทองขนมนู่นต่างๆเต็มไปหมดเลย ควรทานไม่ควรทานคุณหมอครับ
ของหวานเนี่ยอยากจะบอกว่าของหวานเนี่ยสามารถทำให้เกิดโรคได้ง่ายกว่า ของคาว
อ๋อครับครับ
นะครับเพราะว่า ของหวานเนี่ยร่างกายดูดซึมได้เต็มที่เลยแล้วร่างกายเอาไปสะสมนะครับนะฮะ
สะสมอย่างเดียวเลยนะฮะ
กินเข้าไปทองหยอดทั้งจานเนี่ยถูกดูดกลับเข้าไปเส้นเลือดเกือบหมดเลยนะฮะดังนั้นเนี่ย
โอ้โห
ถ้าหลีกเลี่ยงได้คือของหวานเนี่ยให้น้อยหรือว่าแทบจะไม่เลยดีกว่า
ครับ
นะครับ
เม็ดหนึ่งนี่ก็พอแล้วนะถ้าอย่างนั้น
เม็ดเดียวก็พอแล้วพอล้างปาก
พอแล้วนะ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับตรงนี้ได้คุยกับคุณหมอก็คงจะได้ข้อมูลแล้วว่าเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนั้นมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการดูแลสุขภาพในแบบอื่นๆเลยทีเดียวเรื่องของการรับประทานอาหารคุณหมอเองก็เป็นมุสลิมนะครับแล้วก็คำแนะนำตรงนี้ตรงตัวท่านผู้ชมเลยที่บางครั้งจะต้องออกไปรับประทานอาหารที่อาจจะมีโอกาสในการก่อโรคต่างๆมากมาย รับประทานอาหารแต่เพียงพอดีนะครับแล้วก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ท่านจะมีสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ขึ้นครับ เดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่ครับคุณหมอครับแล้วกลับมาช่วงหน้าสายสืบของเรามีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านมาฝากคุณหมอส่วนคำถามจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าครับ
Allah Subhanahu wa ta'ala.
ตอนที่รู้ว่าหัวใจของน้องโบไม่ปกติแม่เองก็ตกใจคิดว่าเรื่องแบบนี้ทำไม ต้องมาเกิดกับลูกของเรา
อยากให้ลูกหายเป็นปกติ เพราะตอนที่รู้ว่าน้องบอมป่วยใจเราก็ป่วยไปด้วย แต่หลังจากสมิติเวชมีกองทุนช่วยเหลือ ผ่าตัดโดยไม่คิดสตังค์เราก็มีความหวัง ผ่าตัดออกมาแล้วน้องหายเป็นปกติ แม่เองก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
ขอบคุณกองทุนสมิติเวชนะครับ
Allah Subhanahu wa ta'ala.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คุณหมอคะหนูอยากจะทราบว่าจำเป็นต้องตรวจสุขภาพก่อนไปทำฮัจญ์หรือเปล่าคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับเป็นไงบ้างครับคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านฟังทันไหมครับคำถามยอดฮิตเลยทีเดียวคุณหมอครับจำเป็นไหมครับที่มุสลิมก่อนไปทำฮัจญ์จะต้องตรวจสุขภาพ ให้ชัวร์ให้พร้อมก่อนว่าเรานั้นสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือเปล่า
ต้องเกริ่นเลยนะฮะว่าการทำฮัจญ์เนี่ยคนที่จะไปเนี่ยต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงพอสมควรนะครับนะฮะ
อ๋อครับ
คนที่มีโรคเรื้อรังหรือสภาพที่ไม่ไหวเนี่ยนะครับนะก็เป็นข้อที่
ครับ ยกเว้น
ยกเว้นนะครับอันนี้เราทราบอยู่แล้วนะครับแต่ในรายที่ดูเหมือนสุขภาพที่จะแข็งแรงเนี่ยฮะแต่ว่าเราไม่เคยเช็คเลยว่าข้างในเนี่ยเราสามารถ
ครับ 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 ครับ
ไปทำฮัจญ์ได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ไปทนกับสภาวะตรงนู้นได้ไหม
ใช่เพราะตรงนู้นเนี่ยเราต้องเดินเยอะนะครับเราต้องมีภาวะที่สเตรสความเครียดต่างๆนะครับนะฮะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ต้องมีความฟิตเท่าไหร่ผมแนะนำว่าการไปเนี่ยเราควรจะเช็คก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาที่นู่นเนี่ยมันก็จะอันตรายต่อเรานะครับนะฮะและการทำฮัจญ์เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือการไปในที่ที่บุคคลเยอะๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ อยู่กัน ชุมนุมของคนหลายค่น
ใช ครับก่อนไปเนี่ยก็มีข้อควรระวังก็คือต้องฉีดวัคซีน
ครับ วัคซีนอะไรบ้างครับคุณหมอที่จำเป็นที่จะต้องฉีด
นะครับ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นโรคที่ติดทางเดินหายใจนะครับช่วงวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็วัคซีนไข้การหลังแอ่น
คืออะไรฮะไข้การหลังแอ่นเนี่ยคุณหมอครับ
นะครับ มันเป็นลักษณะของเยื่อบุสมองมีการอักเสบนะครับนะฮะคนไข้ก็จะมีการเรื่องของอาการทางสมองนะครับนะซึ่งโรคนี้ติดทางเดินหายใจนะครับ
อ๋อครับครับ ครับ ครับ
วิธีป้องกันง่ายๆคือต้องฉีดวัคซีนตัวนี้บูสต์เข้าไปก่อนนะครับนะแล้วก็ถึงจะไปได้เพราะว่าในที่ที่นั้นเนี่ย
ครับ ครับ อืม
บุคคลเนี่ยเราไม่ทราบว่าเขามาจากที่ไหนแล้วมีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะงั้นเราป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับนะถ้าเห็นมีใครไอเนี่ยก็ควรจะใส่แมสป้องกันนะครับเพื่อลดการติดต่อของโรคทางเดินหายใจนี้ด้วย
มาจากที่ไหนใช่ ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ แล้วโรคอื่นๆนะคุณหมอครับอย่างเช่นโรคยุงลายไข้เลือดออกเพราะอาจจะมียุงเหมือนกันแล้วก็นอนในเต็นท์บางทีเต็นท์อะไรไม่มีมุ้งลวดเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเสี่ยงเป็นโรคเกี่ยวกับที่มาจากพาหะของยุงได้ไหมคุณหมอ
อันนั้นก็มีส่วนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรามี
ครับ
ความผิดปกติในร่างกายแล้วก็ควรจะแจ้งแพทย์ณบริเวณนั้นนะครับไม่ควรจะปล่อยหรืออดทนจนให้โรคนั้นเป็นร้ายแรงนะครับนะฮะแล้วเราก็จะไม่ไหว
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ถ้าเกิดเรารู้ก่อนเรารักษาก่อนนะฮะ
ครับ
มันก็จะดีต่อตัวของท่านเอง
ครับ
นะครับ
แล้วยาประจำตัวยาสามัญที่จะต้องพกไปส่วนใหญ่แล้วคุณหมอจะแนะนำให้พกยาอะไรไปบ้าง
ส่วนมากก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับนะก็ยาแก้ปวดแก้ขัดยอกเคล็ดขัดยอกนะครับนะฮะแล้วก็ยาช่วยย่อยยาแก้ท้องเสียอะไรพวกนี้นะครับนะฮะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องเป็นยาประจำตัวของเราเอง
ครับ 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 ครับ
ไปนี่ไปควรจะพกเผื่อไปนิดหนึ่งนะเผื่อหล่นเผื่อหายนะครับไม่ควรเตรียมไปพอดีนะครับควรจะเผื่อไว้บ้าง
อืม ครับ ครับ ครับคนเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคที่ยอดฮิตเหล่านี้ เหมาะสมที่จะไปไหมคุณหมอครับ
ถ้าเกิดคุมได้ดีนะครับคุมได้ดีสามารถเดินไกลๆได้ดีนะครับก็ดูว่าเราสามารถไหมนะครับเราอาจจะลองเดินเช้าๆออกกำลังกายยามเช้าถ้าเราไหวนะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็สามารถไปได้ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องคุมโดยการกินยาอย่าลืมยาตรงนี้นะครับนะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ครับ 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 อ๋อเอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับเรื่องราวของคนที่จะไปทำความดีเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะไปกันสุ่มสี่สุ่มห้านะครับไปทำฮัจญ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากใช่ไหมคุณหมอครับแต่ว่าก็ต้องมีความพร้อมทางร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไม่ผ่านเงื่อนไขท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำฮัจญ์ก็อาจจะเป็นการยกเว้นไปได้ในช่วงท้ายตรงนี้อยากให้คุณหมอฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่ว่าเทคนิคการดูแลสุขภาพสำหรับพี่น้องมุสลิม
ครับผม
มีเทคนิคยังไงบ้างในการดูแลให้สุขภาพนั้นสมบูรณ์และแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาครับ
สุดท้ายนี้นะครับหมออยากจะฝากไว้ว่าการที่มีสุขภาพดีเนี่ยง่ายๆเลยครับก็คือเรื่องของการกิน
ครับ
นะการอยู่นะครับกินอาหารให้มีประโยชน์นะครับ
ครับ
เพิ่มผักนะครับเยอะๆผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับ
ครับ
2ก็คือการนอนหลับให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอนะครับบางคนทำงานหนักต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้าง
อืม ครับ ครับ
นะครับนะฮะสุดท้ายก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะฮะการออกกำลังกายไม่จำเป็นจะต้องไปที่ยิมนะฮะออกที่บ้านนี่ก็ได้นะครับนะฮะทำงานบ้านทำต่างๆให้ร่างกายได้มีการใช้พลังงานบ้างนะครับ
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
นั่นเป็นสิ่งสำคัญและสุดท้ายก็คือต้องตรวจร่างกาย check up นิดหนึ่งเพราะว่าเราเห็นว่าเราดีๆอย่างเงี้ยอาจจะมีโรคที่อันตรายแอบแฝงอยู่ก็ได้นะครับมีหลายคนที่ต้องมาเสียใจทีหลังเพราะมารู้ช้าเกินไปตรงนี้
ครับ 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 อืม
นะครับนะฮะ
เอาละครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับที่สละเวลามาพูดคุยเรื่องราวดีๆแล้วก็คำแนะนำดีๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพการตรวจสุขภาพไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแต่เป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยในการกลั่นกรองให้ตัวของท่านนะครับได้รู้ว่าวันนี้ท่านอยู่ในภาวะที่จะต้องรักษาตัวและจะต้องเดินไปข้างหน้าสำหรับอนาคตต่อไปอย่างไรวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับที่สละเวลามาพูดคุยตรงนี้เดี๋ยวลาคุณหมอตรงนี้เลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ ท่านผู้ชมครับรายการยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้าสายสืบสอนดีรอพบท่านผู้ชมอยู่ครับ
Allah Subhanahu wa ta'ala.
การดูแลรักษาผิวบอบบางและแพ้ง่าย หากคุณเคยสงสัยว่าคุณเป็นคนที่มีการแพ้ชนิดผื่นสัมผัส เช่น แพ้พลาสเตอร์ แพ้ถุงมือ หรือแพ้เครื่องสำอางเป็นต้น เพราะสารเคมีต่างๆเหล่านี้สามารถกระตุ้นทำให้เกิดผื่นแพ้สัมผัสได้ โดยมักมีอาการผื่นแดง แห้ง รอกบริเวณผิวหนังที่สัมผัสกับสารเหล่านี้ และมักเป็นๆหายๆ หลังการรักษาแล้วสักระยะหนึ่งก็จะกลับมาเป็นซ้ำลักษณะเดิมตรงบริเวณผิวบริเวณเดิม ซึ่งอาการดังกล่าวมักพบบ่อยบริเวณหน้า มือ เปลือกตา เท้า สำหรับผู้ที่มีปัญหาเหล่านี้ เราสามารถทดสอบหาสาเหตุของผื่นแพ้สัมผัสได้โดยการทำ Patch Test ซึ่งเมื่อพบสาเหตุและสามารถหลีกเลี่ยงสาเหตุนั้นได้ อาการผื่นแพ้สัมผัสก็จะสามารถหายขาด โดยวิธีการทดสอบแบบง่ายคือ การทดสอบโดยนำสารที่สงสัยไปปิดทดสอบที่ผิวหนังทีละ 20 ชนิด หรือมากกว่านี้ แล้วรออ่านผลภายใน 48-72 ชั่วโมง เราก็จะสามารถรู้ต้นตอของอาการแพ้เหล่านั้นได้
ตอนที่รู้ว่าหัวใจของน้องโบไม่ปกติแม่เองก็ตกใจคิดว่าเรื่องแบบนี้ทำไม ต้องมาเกิดกับลูกของเรา
อยากให้ลูกหายเป็นปกติ เพราะตอนที่รู้ว่าน้องบอมป่วยใจเราก็ป่วยไปด้วย แต่หลังจากสมิติเวชมีกองทุนช่วยเหลือ ผ่าตัดโดยไม่คิดสตังค์เราก็มีความหวัง ผ่าตัดออกมาแล้วน้องหายเป็นปกติ แม่เองก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
ขอบคุณกองทุนสมิติเวชนะครับ
Allah Subhanahu wa ta'ala.
ช่วง สายสืบสอนดี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ขอบคุณอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่อัลลอฮ์ให้กุรอานเนี่ยคัมภีร์กุรอานเนี่ยเป็นทางนำสำหรับชีวิตในคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์ได้กล่าวบอกว่า วัลตันซุรนัฟซุมมากอดดามัตลิกัด โอบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงสำรวจ นะครับสำรวจดูตัวเองให้ดีสำรวจของที่ผ่านมาเพื่อวันพรุ่งนี้ ต้องการจะอธิบายว่าให้ดูแลตัวเองทั้งหมด ทุกส่วนของร่างกายพี่น้องต้องดูอะไรบ้างอย่างน้อยของฮารอมของฮาลาล ทำบาปไว้ไหม นะครับแล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวเองยิ่งตรวจสุขภาพพี่น้องจำเป็นอย่างยิ่งเลยพี่น้อง ฉะนั้นการตรวจสุขภาพพี่น้องครับผมว่า6 เดือนครั้งหรือปีละครั้งเนี่ยดีมากๆเลยพี่น้อง ให้หมอเนี่ยเช็คร่างกายให้หมด นั่นหมอเฉพาะเช็คโรคอย่างเดียวแต่เราต้องสำรวจดูความชั่วของเราด้วยพี่น้อง เราเนี่ยนมาซครบ5 เวลาไหม เดือนรอมฎอนเนี่ยถือศีลอดครบ1 เดือนไหมนมาซสุนัตก่อนนมาซฟารดูเรียกว่าสุนนะราวาติบเนี่ยทำครบไหม อ่านกุรอานไหมพี่น้องแล้วก็ดูแลภรรยาลูกๆดีไหมไปหาพ่อแม่ไหมพี่น้องซะกาตของเราจ่ายไหมพี่น้อง มีสตังค์แล้วไปทำอุมเราะห์ไหมไปทำฮัจญีไหมโมโหไหมให้อภัยกับใครบ้างพี่น้อง ฉะนั้นสำรวจดูชีวิตของเราทั้งระบบพี่น้อง แต่ที่หมอแนะนำเนี่ยด้านสุขภาพอย่างเดียว ก็ไปครับพี่น้องหมอแนะนำนบีแนะนำเหมือนกันฉะนั้นการรักษาสุขภาพพี่น้องครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดทีนี้เวลาเราเนียดจะดูแลสุขภาพนะครับพี่น้องถามว่าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเอาไปสนองความชั่ว ผมว่าตายดีกว่านะพี่น้องพูดอย่างนี้หลายคนอาจจะอึดอัดฉะนั้นผมขอแนะนำอย่างนี้ รักษาสุขภาพเพื่อทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ได้มีโอกาสได้นมาตะฮัจญุดในเวลากลางคืนฉะนั้นวิธีการตรวจสุขภาพไปหาหมอพี่น้อง ถ้าวิธีการที่จะเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์โดยการเลิกทำความชั่วแล้วก็หันมาทำความดีแล้วก็รักษาสุนนะของท่านนบีอย่าเตาบะห์คนเดียวพี่น้องชวนคนอื่นให้เตาบะห์ตรวจด้วยไปรักษาสุขภาพพาภรรยาไปตรวจด้วยแล้วก็พาลูกพาหลานไปให้หมอตรวจด้วยควรจะมีเขาเรียกว่าหมอ Family นะพี่น้อง Family เราเนี่ยนามสกุลอยู่เป็นสุขเนี่ยควรจะมีหมอไว้สักคนหนึ่งพี่น้องเอาไว้ดูแลสุขภาพของอยู่เป็นสุข Family เนี่ยพี่น้องทั้งหลายรวมไปถึง Family ครอบครัวอื่นๆด้วยนะครับดูสองอย่างนะครับพี่น้องสุขภาพด้วยแล้วก็อามันที่สอนแล้วด้วยวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านผู้ชมครับน่าเสียดายจังเลยนะครับรายการสายสืบสุขภาพวันนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการอีกแล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพประจำปีคงเป็นที่ชัดเจนกับท่านผู้ชมนะครับว่าเราเสียสละเงินเพียงเล็กน้อยเพื่อตรวจสุขภาพหาโรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราในแต่ละปีเพียงปีละ1ครั้งท่านผู้ชมสามารถที่จะปกป้องรักษาตัวเองให้ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับตัวท่านเองได้นะครับสำหรับวันนี้รายการสายสืบสุขภาพนะครับต้องขอขอบคุณในช่วงของสายสืบสอนดีนะครับที่อาจารย์มุสตอฟาอยู่เป็นสุขมาให้คำแนะนำแล้วก็การดูแลสุขภาพตามแบบที่ท่านผู้ชมอาจจะรังรออยู่นะครับประชาสัมพันธ์ในช่วงท้ายตรงนี้นะครับว่าโรงพยาบาลสมิติเวช ศรีนครินทร์จัดโปรแกรมตรวจสุขภาพในสัปดาห์ที่ 2 ของวันศุกร์ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยและในศุกร์ที่ 4 นะครับของศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยในการบรรยายโดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสมิติเวช ศรีนครินทร์ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆตรงนี้ด้วยสำหรับช่วงท้ายตรงนี้ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลสมิติเวช ศรีนครินทร์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และทีมแพทย์ในการพูดคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ วันนี้ผมไพโรจน์อยู่เป็นสุขลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
Allah, I call you, I need you. Allah, your mercy is great. Oh.